สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องครูหนูสาพีอีกแล้วนะคะ วันนี้ หนูจะพาเดินไป ออกกำลังกายที่ ฟิตเนส ของหมู่บ้านนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดินไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสกันนะคะ ช่วงนี้ก็ จะมีดอกไม้แห้ง ดอกไม้ร่วง เต็มพื้นเลยนะคะ ฟังเสียงน้ำกันค่ะ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของ ของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไป ฟิตเนสค่ะ มาชมแสงยามเย็นในสวนกันนะคะ ตอนนี้ก็จะแห้งหน่อยนะคะ เพราะว่า เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว ใบไม้ก็ร่วง ดอกไม้ก็ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดจะไม่มี ไม่มีคนมาทำความสะอาดนะคะ ดูกันค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปฟิตเนสนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงครึ่ง นี่จะมองเห็นบ้านเราด้วยนะคะ หลังตรงกลางนะคะ บ้านครูหนูหลังตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม หลังที่สองนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปใน ฟิตเนสค่ะ เข้าฟิตเนสก็ต้อง ใช้คีย์การ์ดนะคะ แล้วก็เปิดประตู พอไม่ได้เอา รีโมทแอร์มาก็ต้อง เปิดหน้าต่างนะคะ นี่คือห้องฟิตเนส พื้นที่ส่วนกลางของ หมู่บ้านของเรานะคะ แล้วเราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะก่อนนะคะ ขอบคุณที่มา ติดตามรับชมช่องครูหนูสารพีนะคะ แล้วก็ พบกันใหม่คลิป ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ